สวัสดีครับ สวัสดีชาวโลก สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมและรับฟังทุกท่านนะครับ วันนี้ Chef Got จะมาทำ อาหารนะครับ ไม่ได้ทำนานเลยเพื่อนๆ Chef Got จะมาผัดพริกหยวกกับผัดกะหล่ำรวมกันครับใส่หมู เนาะ ก่อนอื่นเราก็เทน้ำมันใส่แล้วครับ เทน้ำมันใส่แล้วแล้วก็ เทกระเทียม นะครับ วันนี้จะไปเร็วๆเลยนะครับ
สำหรับทางอสมเนาะค่ะ
ผัดให้กระเทียมหอมครับ
ผู้ที่คัดกรอง
ใส่หมูครับ
งานอีกเนาะค่ะ อสมท่านใดที่คัดกรองงานอีกเนาะค่ะ
เพิ่มรสชาติให้หมูแล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวสักหน่อย
ตอนนี้ก็จะ ไม่ให้แบบนี้แล้วนะคะก็ขอให้ออกมา เนาะ นะคะถ้าออกมาก็ขอให้ไป เข้าไปใช้ช่วงนึงนะคะก็ขอให้ไป ทำความสะอาดแล้วก็จัดโต๊ะจัดเก้าอี้นะคะเพื่อว่าที่ได้ ฉีดวัคซีนนะคะเนาะ สำหรับท่านใดนะคะ
หมูสุกแล้วใส่ผักลงไปครับ
บ่ได้เข็มเดียวก็ให้เข้าไปรับเข็มสองเนาะค่ะห่างกันเดือนนึงเนาะค่ะก็ที่ได้เข็มสองรับเข็มสองได้เลยเนาะค่ะเนาะก็ขอให้ไปฉีดกัน
กะหล่ำ พริกหยวก โอ้โหเยอะแยะเลย
ผู้ใดบ่ได้วัคซีนเลยเนาะค่ะก็ขอให้ไปฉีดเนาะค่ะเพราะว่าแต่ตอนนี้ผู้ใดที่บ่ได้วัคซีนกันแล้วเพราะว่า ตอนนั้น
เติมน้ำหน่อยครับ
มาตรการเนาะค่ะ
มันแห้งไปเติมน้ำนะครับผม
ลดลงลดลงแล้วก็ที่ได้ กักตัว14 มื้อเนาะค่ะก่อนรักษาแล้วก็หลังรักษาอีก14 มื้อ แต่เดี๋ยวนี้ลดมาตรการเนาะ แต่บ่รู้ว่าโรคมันหายหรือบ่หายเนาะค่ะเนาะ แต่ว่า อากาศมันร้อนหลาย
จากนั้นเรามาปรุงกันเลยครับ
เนาะ ก็ขอให้ใส่เสื้อแดงกันแล้วก็บ่ใส่หมวกแก๊ปเนาะค่ะเนาะ
น้ำมันหอย
อากาศมันร้อน ก็ขอให้ไปปฏิบัติงานกัน ทุกๆคนเนาะค่ะ
ซอสฝาเขียว
อสมเนาะค่ะ ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็มีเรื่องประชาสัมพันธ์แค่นี้เนาะค่ะ
ซีอิ๊วขาวเพิ่มอีกสักหน่อย
ก็ขอสวัสดีค่ะ
น้ำตาลครับ ผงนัว แล้วก็เพิ่มความหอมด้วยน้ำมันพืชผสมน้ำมันงานะครับ สักหน่อย คนให้ทั่วถึงคนให้เข้ากันนะครับ ไม่ยากครับเมนูนี้ง่ายๆ สุกแล้วนะครับเพื่อนๆนี่ ตักเสิร์ฟเลยครับ